Ah. Titta, en tapet Nu ska vi smaka. Titta, på tapet Nu ska vi smaka. Mm, Titta, om, ska vi smaka. mm. mm god! Hur mm. mm. smakar det? Godt. God. Söt, sur. Söt, söt och sur. Vad är mer då? Mm. Goda. Goda. Hoda och sura. Ja. Goda och lite sura. Ja, varmt och fint. Lägg dig ner. Lägg dig ner, röda vinbär. พี่น้องคะอู้เป็นผวงเลยนี่ค่ะ น,นี้ไม่ใช่อยู่ในป่านะคะอันนี้อยู่บริเวณแถวบ้านแม่ตายค่ะกะรเต็มจังเลยลีนาเดี๋ยวแม่ช่วยเก็บช่วยลีนาเก็บก่อนนะคะดุ๊กติ้งยานี่แอร์ตุ๊กติ้ง Majig, majig. Kolla här, mycket kärlek. Röda vinbär. Röda vinbär. Och mycket. Mm. Här är mina. อ oh. นี่ค่ะแม่แต่ลงมาซักผ้าแล้วก็เก็บแบวนด้วยนะคะเฮ้ยยม่เก็บแบวนนะคะ นี่นะคะเอาใส่ให้ลีนาด้วย

Men fortsätt åka, det ser ut som det -hmm. ska regna snart. Du kan röda strössbär växa. Röda vinbär. Jag menar röda vinbär. Mm. Då kan de växa. Ja. Oj, vad mycket jag har. Jag mm. med. Det är

เราจะเอาไปทำน้ำหวานก็ได <il> <exclude. S 1> <met> ้แต่น้ำหวานก็ใส่น้ำตาลเนาะนี่ไปทานกับไอศครีมมาเคียอะไรกันล่ะอืมทานกับไอศครีมฟิสเดเมะ กับไอศครีมลอ,อกก็ก็ได้นะคะหรือทำเค้กก็ได้เรือกไปใส่กินเป็นพริกน้ำปลาก็ได้คะ่ะพี่น้องนี่คือผลไม้นะคะเอาอีกเนียสวยีิ๊กบรอดหลุดอเกง่งจังเลยหลุกไอเก่งจังเลย Titta, Tampersson, nu ska vi smaka. Mm. Titta, Tampersson, nu ska vi smaka. Mmm, mm, cool. cool. mm. Mm. god! Vad god! Hur smakar det? Godt! Söt, sur. Söt, söt och sur. Vad är mer då? Mm. Goda. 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 Och sura. Ja. Goda och lite sura. Ja, var varm och var sann. Härligt, härligt. Vill du pulla mig, Nika? Nika! เก็บมาแล้วนะคะโรดวินบาเก็บไปเก็บมามีหฮอทฮอยหน่อยมานําพร้อมพี่น้องคะ่ะเดี๋ยวแม่ตายจะเอาไปปล่อยข้างนอกนะคะนี่อีกหนึ่งกล่องเต็มกล่องเลยโรดวินบาเด็กๆเก็บมากับแม่นะคะอันนี้เราเอีเดนสวมาแม่เราจะเลปอลงนั่นไงสไนเกลเดี๋ยวจะเอาลิลเลสไนเกลลิลเลสไนเกลไปปล่อยข้างนอกอน้องต้องรักตะสกาลิตอ่าน้องหอย ไปปล่อยข้างนอกนะคะแล้วก็ไปสลับไปอุดตังอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยข้างนอกนะคะส่วนนี้นี่นะคะเราจะเอาไปล้างออกนะคะได้สองกล่องแถมมาด้วยน้องหอยส่วนน้องหอยโอ้ทิตะนี่แกลนี่เกลนี่ยนี่เกลเน,นี่ดารอ๋อ Den ska vi släppa ut där, där, ut där hemma. Mm. Okej, okay, bye bye! bye, bye. bye, bye. bye, bye.